สรุปว่าศบคจะประชุมกันเรื่อง Test and Go เนี่ย ในวันที่ 7 มกราคมคือวันศุกร์นี้นะครับ การตัดสินใจครั้งสำคัญเนี่ย ทำไมช้าเหลือเกิน ที่ตอนปิดเนี่ยเร็วจริงเลยนะ <laughs> คือลองนึกย้อนดูอะทุกครั้งอะรู้สึกจะเป็นวันศุกร์ตลอดนะ เราก็ลืมไปแต่ไอที่ตอนจะยกเลิก Test and Go เนี่ยเร็วมากนะ คือมี ข่าวออกมาวันจันทร์ปุ๊บเนี่ย วันถัดมาปิดเลย อันนั้นเร็วจริง อันนี้คือ ต้องรอตามกำหนดการอีกแล้วอะฉะนั้นเพื่อนๆคิดเห็นยังไง มันก็มีอยู่2กรณีนะถ้าเกิดว่าใครที่คิดในแง่ดีเนี่ย แสดงว่าเขาอาจจะไม่ เขาเรียกนะเขาอาจจะต่อมาตรการ อาจจะกลับมาให้ Test and Go อันนั้นคือโอ้ big surprise หรือว่าไอ้คือเขาก็คงจะยกเลิกต่อไปอีกแหละแต่ว่าไอ้เรื่องตัดรอบวันที่10เนี่ยเขาอาจจะไม่ก็ได้นะคือตอนแรกเขาอาจจะประชุมกันวันนี้แหละตามที่ข่าวมันหลุดออกมาแต่ว่า
มีคนด่าเยอะเหรอ
มีคนด่าเยอะเขาก็เลยลังเลเขาก็เลยบอกว่างั้นขอเวลาคิดก่อนวันศุกร์ค่อยว่ากัน ถ้าเกิดว่ามันฟลุกอย่างนั้นจริงเนี่ยนะก็โอเคนะครับก็โอเคว่าเขาประกาศออกมาไม่ตัดรอบวันที่10แล้วเย้อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าวันศุกร์คือวันที่7แล้ว ถ้าตัดรอบวันที่10ถ้าไม่ตัดรอบก็โอเคไปแต่ถ้าตัดรอบเนี่ยนะ ถ้าตัดรอบ ประชุมวันที่7วันศุกร์ด้วยแล้วราชการไม่ทำงานเสาร์อาทิตย์ไม่ให้โอกาสเราเถียงเพราะว่าวันที่10คือวันจันทร์ ฉะนั้นถ้าเกิดว่าแล้วแต่นะครับถ้าเกิดใครรอที่จะ ว่าเขาไอ้นี่ก่อน เขาประชุมกันก่อนแล้วฉันค่อยเปลี่ยนอะไรเนี่ยนะก็เขาแทบจะไม่ให้เวลาเรา ทำอะไรทั้งสิ้นเพราะว่า ถ้าใครจะเดินทางสัก11 12จริงๆเนี่ย แค่เสาร์อาทิตย์ คงไม่ได้แล้วอะ ก็คือ เอาเป็นว่าถ้าคิดว่าเขาใจดีเขาลังเลก็แล้วไปแต่ถ้าเกิดคิดว่าเขายังไงก็จะเลิกแต่ว่าดันมาประกาศสำคัญเอาตอนวันศุกร์แล้วก็ ตัดรอบวันจันทร์คือวันที่10แล้วเนี่ยนะถือว่าเขาก็ค่อนข้างโหดอยู่พอสมควรไม่ให้โอกาสอะไรเราทั้งสิ้นแล้วก็ใครคนที่บอกว่าให้รอ Official ก่อนเนี่ยนะเอาก็ไม่รู้เหมือนกันนะเขาประชุมวันที่7แล้วเขาจะออกราชกิจจาวันไหน ถ้าเกิดรอ Official ก่อนแล้วค่อยทำอะไรเนี่ยนะก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าจะทำทันไหม
มันเป็นข่าวเฟกไงไอ้10 มกรามันเป็นข่าวเฟก
มันเป็นข่าวเฟกที่ดังมากนะ <laughs> คือมันเป็นเขาออกข่าวกันสารพัดสื่อเลยนะ
ท่านเป็นคน ท่านเป็นคนบอกเองใช่ไหม
ถ้าจะบอกว่าสื่อออกข่าวเฟกเนี่ยนะ คือต่างประเทศก็บอกนะ บลูมเบิร์กอะไรพวกเนี้ย ก็ออกข่าวนะว่าจะตัดรอบวันที่10นะ คือมันเป็นเฟกที่ดังมากนะ
โฆษกเป็นคนพูดเองเลย
โฆษกพูดเองแถม ท่านก็พูดเองว่าเห็นด้วยอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นข่าวเฟกที่ดังมากเลย <laughs> คือประเทศของเรานี่คือรวนเขาเรียกอะไรนะ เชื่อถือไม่ได้แม้กระทั่งคำพูดของระดับผู้นำ หมายถึงว่าอาจจะเปลี่ยนได้แม้กระทั่งคำพูดของระดับผู้นำ ปกติแล้วถ้าผู้นำพูดอะไรออกมาเนี่ยนะ มันมักจะเป็นจริง แต่นี้ ผู้นำพูดอะไรออกมาเนี่ย ก็มักจะเปลี่ยนได้ แม้กระทั่งประชุมกันวันที่7เนี่ยนะ แล้ว ถ้าเกิดไม่รู้สิกระแส มันแย่มากๆเนี่ย เขาอาจจะเปลี่ยนได้อีกเหมือนกันนะ แม้กระทั่งศบคประชุมกันเนี่ยนะ
แต่ว่าโพสต์นั้นมันโดนลบไปแล้วใช่ไหมหลักฐานอันนั้นถูกทำลายหลักฐานไปเรียบร้อยแล้ว
ถูกทำลายหลักฐานไปแล้ว กลายเป็นว่าให้เรามาลุ้นอีกครับ ก็แล้วแต่เพื่อนๆตัดสินใจ ถ้าหมายถึงว่าใครที่ใกล้จะเดินทางแล้วเนี่ยนะ ว่าถ้ามองในแง่ดีจะรอเขาว่าวัน คือมันเหมือนเสี่ยงดวงแล้วแหละตอนเนี้ย ถ้าเกิดจะรอว่าจะไม่ทำอะไรเลยจนถึงวันที่7 เขาอาจจะใจดีไม่ตัดรอบก็ได้ อันนี้คือการตัดสินใจเสี่ยงดวงครั้งสำคัญ เหมือนซื้อหวยเลยอ่ะ นี่เรากำลังตัดสินใจจะซื้อหวยอยู่นะ ถ้าเราจะไม่ทำอะไรเลย
ทีนี้ solution ล่ะคะ solution คือว่าเราจะทำยังไงดีเข้ามาวันที่11 12 13เราจะตัดสินใจยังไงดี
เดี๋ยวหาออฟว่าออฟแนะนำอีกแล้ว
ก็ทางเลือกไงทางเลือกก็คือจะจองโรงแรมไปก่อนดีไหม แล้วก็ถ้าเป็นกักตัว1คืนเราค่อยขอเงินคืนได้ไหมหรือว่ามาทั้งอย่างนั้นแหละแล้วเดี๋ยวเขาจะให้เพิ่มเราค่อยเพิ่มทีหลัง
ตอนนี้ยังคิดไม่ออกแต่รู้แต่ว่ากฎของโรงแรมเนี่ยคือถ้าเราจะเปลี่ยนแปลงหรือยกเลิกอะไรเนี่ย เราจะส่วนใหญ่จะต้องให้ทำก่อน ภายใน3วันก่อนเดินทางซะด้วย
ก็งั้นก็ต้องถามโรงแรมที่เราจองไว้ก่อนว่าเขามีเงื่อนไขยังไงไปเจรจาต้าอวยกับโรงแรมเขาก่อน
ฉะนั้นมันอาจจะไม่ทันก็ได้ ก็คงต้องทำอย่างนั้นน่ะ แต่ว่าทีนี้มันจะชุลมุนกันมากไง โอ้โห นี่พี่แก วันที่10จะอาจจะเปลี่ยนก็ได้ใช่ไหม อาจจะเฉยๆนะ ถ้าสมมุติเปลี่ยนเนี่ย แล้วเพิ่งจะมาประชุมกันวันที่7อย่างเงี้ย ฉะนั้นมันจะวุ่นวายมากแน่นอน ฉะนั้นก็เอาเป็นว่าถ้าใครอยากจะยังไม่ทำอะไรนะครับ ก็คุยกับโรงแรมไปก่อนละกัน ว่าจะเปลี่ยนจะเพิ่มหรืออะไรเนี่ย รอหลังวันที่7แล้วค่อยทำเนี่ยทันไหม คุณให้ไหมหรืออะไรอย่างเงี้ย